เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพูดคุยกันต่อครับกับรายการ Rubber Channel นะครับปกติรายการ Rubber Channel นั้นมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับในช่วง 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาครับสำหรับวันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษครับที่เราเปิดพูดคุยกันเป็นการเสวนาในเรื่องวิกฤตราคายางนะครับพี่น้องชาวเกษตรกร หรือพี่น้องชาว ที่ปลูกยางหรือทำยางนะครับก็ใครมีปัญหาอย่างไรครับยกโทรศัพท์มาสะท้อนปัญหาของคุณนะครับกับทางรายการของเราตามหมายเลขโทรศัพท์ 023192072 หรือจะส่งข้อความ SMS มาได้ครับที่ 4838388 ครับเรายังอยู่กันต่อครับกับทางขวามือของผมคุณเยี่ยมถาวโรฤทธิ์นะฮะหัวหน้าสำนักงานเลขานุการความร่วมมือไตรภาคีไทยอินโดนีเซียและมาเลเซียครับ แล้วก็ท่านต่อมาทางซ้ายมือของผมท่านผู้ใหญ่เพิกเลิศวงพงศ์นะครับประธานชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยครับแล้วก็ท่านต่อมาก็คือคุณเอกชัยลิมปิโชติสวัสดิ์ขออภัยฮะลิมปิโชติพงศ์ครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมกลุ่มสภาอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยางแปรรูป แล้วก็ท่านดร.หลักชัยกิติพลนายกกิติมศักดิ์สมาคมยางพารานะครับเรามาว่ากันต่อครับเมื่อสักครู่ฮะท่านเยี่ยมครับ หลายปัญหาณวันนี้เนี่ยที่เราฟังดูแล้วเนี่ยเรา ได้รับรู้รับทราบความทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรนะครับฟังดูแล้วเนี่ยภาครัฐเนี่ยที่รับรู้รับฟังได้เข้าไปแก้ไขเยียวยาอย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนของภาครัฐถ้าพูดถึงหมายถึงรัฐบาลไทยใช่ไหม
ใช่ครับรวมทั้ง
หรือว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ผ่านทางกระทรวงเกษตร
ครับ
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเช้านะครับ
ครับ
คือทางกระทรวงเกษตรก็ได้มีการ
ครับ
ทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
ครับ ครับท่านใหม่นะฮะล่าสุดนะฮะ
ท่านพรศักดิ์นะ ก็ได้นัดหารือ
ครับ
กันระหว่างทางกรมวิชาการเกษตร
ครับ
กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางแล้วก็องค์การสวนยาง นะครับว่าปัญหาราคายางที่ตกต่ำนี่เราจะมีแนวทางแก้ไขยังไงแล้วก็ให้ทางผมนี่ประสานงานไปยัง ประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียว่าจะร่วมมือเสนอมาตรการแนวทางที่เป็นเอกภาพเพื่อจะหยุด ราคายางพาราที่ตกต่ำเมื่อวันศุกร์ยังไง
ครับ
นะครับซึ่งทางผมก็ได้ประสานงานกับทางอินโดนีเซียและมาเลเซียแล้วก็ตกลงว่าวันศุกร์และวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ครับ
เราจะมีการประชุมที่กรุงเทพเพื่อหามาตรการร่วม ที่จะหยุด การปรับตัวลดลงของราคายางพาราของ3ประเทศ
ครับ
ให้มีเอกภาพนะไอ้นั่นคือข้อยุติข้อหนึ่งแล้วก็ผลที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่หล่นลงมาจาก180กว่าเนี่ยเหลือ70 กว่าบาทโดยประมาณนะครับณวันนี้เห็นบอกว่ามีการหารือจนไปสู่มิติของความพอใจอยู่ในระดับที่
ส่วนหนึ่ง ครับ ครับ
3.5 หรือถึง 4 นะครับก็คือต่อกิโลกรัมนะหรือประมาณสัก 90 กว่าบาทอันนี้คือข้อยุติที่น่าจะสานต่อไปถึงพี่น้องเกษตรกรได้ใช่ไหมฮะ
คือราคาที่ 95 บาทเนี่ย
ครับ
เป็นข่าวที่ ออกมาจากทางกระทรวงเกษตรเมื่อวันศุกร์ตอนบ่าย
ครับ
ซึ่งผมไม่ได้อยู่ในตอนนั้นเพียงแต่ว่าอ่านข่าวรอยเตอร์ก็ได้รับทราบเช่นเดียวกัน
ครับ แต่ยังไม่ได้ประกาศออกมา
ยังประกาศหรือไม่ประกาศผมไม่แน่ใจแต่รอยเตอร์เนี่ยออกข่าวไปแล้วว่า
ครับ อืม
ทางรัฐบาลไทยนี่จะ
ครับ
ให้ราคายาง แผ่นดิบชั้น3เนี่ยในประเทศไทยนี่ต้องไม่ต่ำกว่า95
ครับ
บาท
อืม
คือเป็นราคาที่เกษตรกรควรจะได้รับ
ครับ
นะฮะในตัวนี้คือเป็นสิ่งที่ออกมาจากข่าวรอยเตอร์เมื่อวันศุกร์ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเกษตรกรก็คงต้องการรับทราบว่าเมื่อกำหนด95 บาทแล้วนี่ทางรัฐบาลหรือว่ากระทรวงเกษตรนี่จะดำเนินการยังไง
ครับ
เพื่อไม่ให้ราคามันต่ำกว่า 95 บาท
ครับครับ
ในขณะเดียวกันก็สมาคมยางพาราของประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเนี่ยเมื่อวันศุกร์ก็พร้อมใจกันประกาศว่า ทั้ง3ประเทศผู้ส่งออกของ3ประเทศจะขอความร่วมมือผู้ส่งออกนี่ไม่ให้ขายยางต่ำกว่าราคา3เหรียญ
ครับ
ก็คือประมาณ90 บาทเศษ
ให้บอกนอกจากในส่วนของเรื่องการกำหนดทิศทางของราคาแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีการในเรื่องของการให้หารือในทิศทางว่าภาคเกษตรกรน่าจะมีการกรีดยางช้าลงฮะแนวทางที่เราให้กับในส่วนของภาคเกษตรกรไปถึงภาคเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
คือในแนวทางนั้นเป็นส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
โดยเฉพาะกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง
ครับ
ซึ่งเสนอแนวทางให้กับทางรัฐมนตรีว่าจะไปแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยชะลอการกรีดยาง
ครับ
ให้น้อยลง
อืม
แล้วในขณะเดียวกันก็จะไปเร่งการปลูกทดแทนสวนยางเก่าที่หมดสภาพ
ครับ ครับ
อันนั้นคือแนวทางที่เป็นแนวทางหนึ่งที่ทางกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ได้ นำเสนอให้รัฐมนตรีช่วยไปพิจารณาแล้วก็จะดำเนินการ
ครับ ฟังดูแล้วนะตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกร ยังไม่ happy กับราคาที่อยู่ในตอนนี้นะฮะอย่างมากนะครับเราจะขยับตัวอย่างไรครับขยับตัวที่จะทำให้การเจรจาของในส่วนของกลุ่มตัวแทนโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่เพิกนะครับแล้วก็เพื่อที่จะสะท้อนไปถึงเกษตรกรมาสู่ภาครัฐเนี่ยให้อยู่ในมิติของความพอใจทั้งสองฝ่าย
ครับ คือในความคิดเห็นของผมที่ได้นำเสนอเมื่อวันศุกร์ว่า
ครับ
ตอนนี้เหมือนกับสภาพฟ้าฝนหรือว่าอากาศมันไม่ปกติ
ครับคือไม่ได้โทษปี่โทษกลองว่างั้นเถอะนะ
เพราะฉะนั้นเรา คือเราจะ ไปนั่งกินอาหารหูฉลามหรืออะไรคงไม่ได้ตอนนี้เราต้องประหยัด
ฮะฮะ ครับ
แล้วเราต้องยอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นราคาที่เกษตรกรควรจะได้รับและก็พึงพอใจก็คือ
ครับ
ควรจะมองจากต้นทุนการผลิตที่แท้จริงของเกษตรกร
อืม
บวกกับค่าเหนื่อยที่เขาควรจะได้รับ เป็นราคาขั้นต่ำที่รัฐบาลควรจะต้องเข้าไปดูแล
ครับ
นะฮะแล้วเกษตรกรควรจะต้องยอมรับเพราะว่าที่ผมบอกแล้วว่าสภาพอากาศมันไม่ดีมันไม่เหมือนต้นปี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องยอมรับปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ แต่อย่างน้อยรัฐบาลก็ควรจะดูแลไม่ให้เกษตรกรนี่เดือดร้อน
อืม ครับ
อย่าให้เกษตรกรเขาเข้าเนื้อนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่ได้คุยกันเมื่อวันศุกร์
ครับ นะครับแล้วก็น่าจะนำพาไปสู่ความพอใจในอนาคต
ครับ
นะครับขอบพระคุณนะฮะครับ
แต่เมื่ อเศรษฐกิจมันดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นก็ค่อยพิจารณาให้
ครับ ครับคือให้รอหน่อย
รอหน่อย
นะครับขอบคุณนะคุณเยี่ยมนะครับมาที่ท่านดร.หลักชัยครับซึ่งแน่นอนฮะคลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรค่อนข้างมากนะฮะที่จะรับฟังปัญหาผ่านทางตัวแทนหรือหัวหน้ากลุ่มรวมทั้งเกษตรกรเองณวันนี้เนี่ยพอใจไหมฮะหลังจากการเจรจาที่เราติดตามกันพอสมควรเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
คือผมคิดว่า ในเมื่อรัฐบาลได้มีประกาศ
ครับ
นะครับแล้วถ้ามีมาตรการ ต่อมาออกมาอีกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ค่อยๆดีขึ้น
ครับ
นะครับหนึ่งเกษตรกรต้องให้ความมั่นใจกับทางภาครัฐ
ครับ
ว่าเขาจะช่วยเหลือเขาได้แน่นอนนะครับและภาครัฐต้องให้ความสำคัญกับเกษตรกรอย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าทุก1กิโลเงินเราหายไป
ครับ
3,000 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยราคายางเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็แล้วแต่ให้เกษตรกรมีความมั่นใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ภาครัฐก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับแล้วก็3ประเทศก็มาสนับสนุนดูแลตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเอกชัยก็ต้องการ
ครับ ครับ
เพราะว่าผู้ผิดเนี่ยล้อยางเขาผิดออกมาเนี่ยต้นทุนประมาณ120นะที่ยังไม่ได้ขายตอนนี้นะครับแล้วอยู่ๆมา80 บาท90 บาท ทั้งทั่วโลกก็เป็นปัญหานะครับและอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่า3ประเทศก็คงจะต้องทำต่อไปก็คือว่าต้องขอความร่วมมือจากบริษัท3ยักษ์ใหญ่ที่เป็นล้อยาง
ครับ ครับ
ซึ่งมีกำไรปีนี้เป็นกำไรมหาศาลจาก9เดือนแรกเนี่ยเป็นกำไรที่สูงสุดในประวัติการของเขา แล้วก็ยอดขายทุกอย่างยังดีอยู่ทำไมอยู่ๆปล่อยให้ราคายางร่วงลงมาอย่างรุนแรงอย่างนี้
อืม ครับ หล่นลงมาขนาดนี้ ครับ
อันนี้ผมคิดว่าพวกบริษัทใหญ่ก็ไม่น่าจะต้องการอย่างนั้น
ครับ ครับมา
ที่ผิดล้อยางนะครับ
ครับครับ
แล้วผู้ที่ผิดล้อยางในประเทศจีนเขาก็เหมือนกันต้นทุนของเขาอยู่ที่ 130นี้เสร็จแล้วเขาจะไปขายยังไง
ครับ กำลังความต้องการของตลาดเมืองจีนนี่ก็ยังมีความต้องการสูง
ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับ
ทุกคนก็ยังผิดเต็มที่
ครับ
ถ้าวันนี้ว่ามีโรงงานล้อยางหรือใครล้มละลายปิดไปผมยอมรับได้ราคาอย่างนี้แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ ครับ
อยู่ๆแค่คนไปคิดว่าราคามันจะลงเพราะเศรษฐกิจไม่ดีอะไรต่างๆแล้วเกษตรกรเราก็อย่างที่พูดก็คือเชื่อมั่น
ครับ อืม
โตค่อม
อืม
มากจนเกินไปและเสี่ยงให้อะไรต่างๆทำให้เกิดการ
ครับ
panic นะทำให้เกิดความเสียหาย
ครับ
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นชาวสวนยางผมทำธุรกิจในยางเนี่ย 33 ปี
ครับ ทำสวนยางด้วยนะฮะ
ผมทำตั้งแต่คุณปู่สวนยางผู้ใหญ่เพิ่งก็รู้คนเกษตรด้วยกันเรารู้ว่าต้อง
ครับ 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 ขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณฮะพอดีมีสายเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับท่านใดที่มีปัญหาอยากจะสะท้อนบอกนะครับ02319นะครับ2072-3ครับตอนนี้มีสายเข้ามาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ไหมครับ ยังอยู่นะฮะ สวัสดีครับรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์นะครับ สวัสดีครับ รบกวนปิดโทรทัศน์ของคุณนะครับฟังจากหูฟังโทรศัพท์นะครับ เสียงมันยัง reverse กลับมานะฮะ นะครับโอเคเดี๋ยวทีมงานเราช่วยประสานนะครับมาฟังดูอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำเขาเรียกว่าไร่สวนยางนะฮะก็คงจะสะท้อนปัญหาได้อย่างมากเลยทีเดียวฮะไปทางพ่อค้าส่งนะว่างั้นเถอะนะส่งออกต่างประเทศครับฟังดูแล้วเนี่ยณวันนี้เนี่ยราคาที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการประชุมหารือในช่วงวันศุกร์
ครับ ครับ
นะพอใจ
ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ย ทุกครั้ง
ครับ
เราในกลุ่มอุตสาหกรรมที่แปรรูปผลิตภัณฑ์ยางเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามักจะเจอปัญหา ลักษณะอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตลอดคือว่า วันไหนที่ราคายางพาราเนี่ยตกต่ำเราถูกทางรัฐบาลเนี่ยเชิญมาคุยว่าเอ้ยอุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยจะช่วย
ครับ เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นจะช่วยทำยังไงให้ราคายางมันสูงขึ้นได้
ครับ อืม
แต่พอวันหนึ่งราคายางสูงขึ้นไป160 170 บาท180 บาท หน่วยงานราชการอันนี้เป็นผลงานของหน่วยงานราชการแต่
ครับ
ไม่มีใครที่จะกลับมาคิดว่าเอ้ยราคา160 บาท170 บาทเนี่ยเป็นราคาที่แพงเกินไปหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วราคาอย่างที่คุณเยี่ยมบอกราคาที่มันเหมาะสมเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับแล้วเราจะทำยังไงให้มัน อยู่ในราคาที่เหมาะสมตรงนั้นและมีการโอเคมันมีการบวกลบบ้างผมคิดว่าบวกลบ
ครับ
10% ผมคิดว่าอันนี้ไม่น่าเกลียดแต่ว่าณวันนี้พอราคายางตกทุกคนมารวมตัวกันเพื่อทำให้ราคายางขึ้นแต่เวลาพอราคายางขึ้นจนเกินไปผมคิดว่าบางครั้งราคายางที่ขึ้นจนเกินไปเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ภาพที่ผิดกับเกษตรกร
ครับ
บ้านเราด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณฮะสักครู่นะครับมีสายเข้ามานะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับจากไหนครับ
ผมสมาพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชกันทำสวนยางครับ
ครับผมนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วปัญหาที่อยากจะสะท้อนบอกนะครับเชิญครับ
ผม ตอนนี้ราคา ยางจังหวัดนครศรีธรรมราชกิโล60 บาทครับ
ตอนนี้60 บาทนะฮะต่อกิโลกรัม
ครับผม
ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ยางตลาดกลาง อยู่ที่65ยาง ธรรมดาก็อยู่ที่60 บาท
ครับ
ตอนนี้ก็ผมก็ได้ประสานกับสมาพันธ์ชาวสวนยาง
อืม
ทั่ว ตั้งแต่ชุมพรจนถึงหาดใหญ่ ตอนนี้ก็ผมก็กำลัง
ครับ
ประชุมกันว่าจะเอาอย่างไรราคายางมันลงอย่างรวดเร็วอย่างนี้
ครับ
นะครับผมก็นั่งชมรายการอยู่เห็นก็ออกรายการผมก็ชื่นใจทางใต้คงจะ
ครับ
ได้ว่าราคายางจะดีขึ้นนะครับ
ราคาลงมานานหรือยังครับในราคา 60 บาท
ลงมาประมาณสัก 2-3 เดือนนี้ครับ
2-3 เดือนนะซึ่งก่อนหน้านี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
มันอยู่ที่ ตั้งแต่ร้อย อยู่
170หรือเปล่าฮะ
ที่ ยางตลาดกลางตอนนี้อยู่ที่70ครับ
อ๋อฮะไม่หมายถึงว่าราคาที่หล่นมาถึง60 บาทเนี่ย
ครับ
มันเป็นมากี่เดือนแล้วครับ2 เดือนนะฮะแล้วก่อนหน้า2 เดือนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
2 เดือนเลยครับ
อ๋อ2 เดือนนะครับเอาละครับ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่
คง
ยาง แผ่นชั้นหน้าอยู่ที่60 70ครับ
นะครับณวันนี้เนี่ยก็คือทุกข์ใจว่างั้นเถอะในการรวมตัวกัน นะครับอยากจะบอกอะไรกับรัฐบาลครับเชิญฮะ
ครับ
อยากจะบอกปัญหาอะไรกับรัฐบาลครับในนอก
อยากจะบอกว่าให้ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วย
ครับ
ให้กองทุนแทรกแซงราคายางที่ตกต่ำนะครับ
ครับ นะครับโอเคครับเดี๋ยวฟังทางโทรทัศน์นะครับขอบพระคุณครับนะฮะขอบคุณนะฮะพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางนะครับโทรศัพท์มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบอกว่าอยากจะฝากถึงภาครัฐครับซึ่งตอนนี้ราคายางหล่นไปที่60
ครับ
บาทนะครับเป็นยางเกรด5นะครับคงต้องไปที่คุณเยี่ยมแหละครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าสำนักงานเลขานุการความร่วมมือคงจะ รับทราบปัญหาตรงนี้แล้วก็หยิบไปสะท้อนบอกรัฐบาลครับเกิดอะไรขึ้นครับ
คือสิ่งที่ทางผู้แทนเกษตรกรจังหวัดนครศรีธรรมราชแจ้งมานั้น
ครับ
เป็นภาวะที่ เกิดจากที่มีการรีบขายยางเกินไปในความคิดเห็นผมนะฮะแต่ว่าจะ
ครับครับ
ไปตำหนิเกษตรกรก็ไม่ได้เพราะเงินหน้าตักเขาไม่มี
ครับ
ก็เหมือนที่ทางผู้ใหญ่เพิกได้พูดว่า มันจะต้องมีเงินหมุนเวียนสักก้อนหนึ่ง
อืม
ให้กับสถาบันเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ซื้อ ยางดิบจากสมาชิกมาเก็บไว้
อืม
สมมติว่าเป็นยางแผ่นดิบชั้น3ก็ซื้อมาเก็บไว้แต่ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนมาให้กับสถาบันเกษตรกรซื้อยางเก็บไว้เพื่อชะลอการขายในช่วงที่ยางมีน้อย
ครับ
ก็คือในช่วงหน้าแล้ง
ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการบริหาร
ผมฟังดูแล้วคำว่าสถาบันเนี่ยมันอาจจะไกลความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรไปสักนิดหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ไหมฮะว่าแนวทางอาจจะนำพาไปสู่เป็นแบงค์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะอย่างเช่นแบงค์อิสลามมุสลิมอย่างนี้เป็นต้นนะอาจจะมีแบงค์เกี่ยวกับยางพาราหรือสถาบันเกี่ยวกับยางพาราโดยตรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพอจะมีความเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ คือผมว่าไม่จำเป็นต้องตั้งแบงก์ยางพาราเพราะเรามีแบงก์พาณิชย์อยู่แล้ว
ครับ ครับเข้าใจได้อยู่ฮะ
ก็เพียงแต่ว่ารัฐนี่ต้องมีนโยบายให้ธนาคารพาณิชย์นี่ปล่อยสินเชื่อเพื่อการนี้
เพราะว่าดูในอัตราดอก
เป็น
อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างจะมีความแพงมากครับ
กรณีที่จำเป็น ก็ต้องพิจารณาให้เหมาะสม
ครับ ครับ
ถ้าจะให้แบงก์พาณิชย์แต่ไม่จำเป็นต้องตั้งแบงก์
โดยตรง
แต่ควรจะตั้งกองทุนแบบที่ผมพยายามเสนอ
ครับ
แล้วก็ผู้แทน3ประเทศก็เห็นชอบที่จะพยายามหาแนวทางตั้งเหมือนเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
แต่ประเด็นปัญหาตอนนี้ก็คือว่าเรานี่ขาดการบริหารจัดการ supply ยางพาราในตลอดทั้งปี
อืม
เราควรจะมีการชะลอการจัดเก็บยางในช่วงที่ยางออกมาก
ครับ
เพื่อไปขายในช่วงที่ยางออกน้อย
ครับ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยภาคเอกชนเขาทำอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในส่วนของภาคเกษตรกรเนี่ยเขาก็คิดแต่เขาทำไม่ได้เพราะไม่มีเงินทุนพอที่จะเก็บยางไว้เพื่อชะลอการขายในช่วงที่ยางน้อยแล้วราคาแพง
ครับ ครับขอบพระคุณฮะ
เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ย
ครับผม
รัฐหรือว่ากระทรวงเกษตรหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะพิจารณาหาแนวทางที่จะ
ครับ ครับ
ช่วยเหลือสถาบันเกษตรกร
ครับครับขอบพระคุณนะฮะคุณเยี่ยมถาวโรฤทธิ์นะครับคงต้องไปที่ผู้ใหญ่เพิกแล้วครับในฐานะที่ปลูกยางไปด้วยนะฮะเป็นหัวหน้าไปด้วยเป็นชาวบ้านไปด้วยคลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนฮะ
นะครับ
ครับ
ฟังดูจากคำถามเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นครับ
คือ องค์กรเราเนี่ยมันไม่มีความชัดเจน ว่าใครคือเจ้าภาพ เมื่อยางลงเนี่ยใครจะเป็นคนออกโรง
อืม ครับ
ใครจะเป็นคนติดตาม
อืม
ทุกคนต่างคนต่างคิด
ครับ
นะครับผมบอกแล้ว6 ล้านความคิด
ครับ
มันไม่มีอะไรเป็นหลักไงว่าเมื่ออย่างของคุณหลักชัยแน่นอน
ครับ
50 กว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามีสมาคม
หลักคิดเนี่ยต้องเป็นกติกาไหมฮะต้องวางกติกาต้องวางกรอบกันไว้ก่อน
ต้องมีกติกา ต้องวางกติกาต้องมีคนรับผิดชอบต้องรู้ว่าใครคือคนรับผิดชอบ
ครับ อืม
นะครับว่าคุณมีหน้าที่ออกโรงเมื่อไหร่
แน่นอนครับโฟกัสไปที่ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรครับ
ครับ ก็ นั้นเขาเป็นหน่วยงานภาครัฐแต่อย่างมาตรการที่เกษตรกรเราทำกันเองไปก่อนแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ซึ่งมีผลกระทบพอสมควรคือเราก็ส่งข่าวไปที่ต่างประเทศเหมือนกัน
ครับ
ว่าเกษตรกรหยุดกรีดนะครับเกษตรกรจะหยุดขายยาง60 วัน
อืม
เราจะปิดตลาด200 ตลาด
ครับ
นะหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่นเมืองไทยก็เริ่มลงแล้ว
คุณเยี่ยมเมื่อสักครู่บอกว่าเกษตรกรนั้นรีบขายยางเกินไป
รีบขายยางไปมันเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่า
ครับ
เรื่องเงินทุน นะครับเราไม่สามารถที่จะ
อืม
แบกรับภาระเรื่องเงินทุนได้ยางเนี่ยทุกคนมองว่าราคาสูงแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเงินทุกบาทที่ได้จากยางพาราเนี่ยมันถูกหมุนเวียนอยู่ในระบบทำให้คนมันเกิดสมดุลอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว
อืม ครับ
ถ้าคน ทำสวนยาง16 ล้านคนเนี่ย 10% ของประเทศเนี่ย ไม่ใช้เงินที่ได้จากยางพารานะครับผมบอกเลยอุตสาหกรรมรถก็เจ๊ง
อืม
อุตสาหกรรมว่าแต่เหล้าเบียร์บุหรี่เจ๊งหมด
ครับ
เพราะถ้าพรุ่งนี้ไม่ใช้เงิน
ครับ
ขายแล้วเก็บขายแล้วเก็บ
อืม
พวกนาข้าวก็เจ๊งด้วย
อืม
นะครับเพราะมันจะไม่มีเงินที่จะไปหมุนเวียนในระบบเลย
คือถ้าไม่ขายคงไม่ได้
ครับยังไงก็ต้องขายเพียงแต่ว่า
ต้องขายกันละ ครับ
ในการขายเนี่ยมันเป็น2ระดับ ระดับหนึ่งคือการขายภายในประเทศ
ครับ
ก่อนที่ยางจะออกนอกรั้วประเทศไป
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย สิ่งไหนที่ขาดรัฐก็ควรจะเติมสิ่งนั้นเข้ามาให้กับ
ครับ
อย่างเช่นโรงงานขาดเงินหมุนเวียนก็เติมเงินให้โรงงาน
ครับ อืม
เกษตรกรขาดเงินทุนหมุนเวียนก็ต้องเติมกลับเข้ามาที่นี่
ครับ
นะครับคุณไม่ต้องไปทำหน้าที่ไปค้าหรือไปขายไม่ต้องไปทำแทนเพราะในระบบของมันเนี่ยมันสมบูรณ์อยู่แล้ว
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับ ครับ
ทำไมในขณะเดียวกันเนี่ยเราเป็นฮับเราเป็นศูนย์กลางแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ครับ
แล้วก็เป็นมานานแล้วด้วย
ครับ
ความเข้มแข็งของการผลิตหรือคุณภาพของยางเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมเราไม่จัดเป็นกลุ่มก้อนกันแล้วก็สร้างความ เสถียรภาพนะฮะหรือมีการบูรณาการกัน
วันนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยบริหารงานโดยรัฐ นะครับ
ครับ
รัฐเนี่ยเป็นผู้ถือกฎหมาย
ผู้ใหญ่ครับผมเชื่อว่ามีคำถามดีๆที่จะสะท้อนมาถามถึงผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ทุกท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
มีสายเข้ามานะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากที่ไหนครับเชิญเลยครับ
อ๋อจากลำพูนค่ะ
ลำพูนนะฮะ
ค่ะ
ลำพูนมีสวนยางด้วย
ค่ะ มีสวนยางค่ะ
นะครับอยากจะสะท้อนถามถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชิญครับ
ค่ะ ก็จะสอบถามว่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานไหมคะ ประมาณสักกี่เดือน
จะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมครับนะฮะ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ถามใครครับ
ค่ะ
ถามใครดีฮะ
ค่ะจะสอบถามว่าจะเป็นแบบนี้อีกนานไหมคะ
จะเป็นอย่างนี้อีก ครับก็คงจะต้องมีตัวแทนที่น่าจะสะท้อนไปทางภาครัฐครับคุณเยี่ยมครับเชิญฮะ
ค่ะ
คือคำถามที่ว่าจะเป็นไปอย่างนี้อีกนานไม่หมายถึงราคายางพาราใช่ไหมฮะ
คำถูกต้องฮะน่าจะเป็นราคายาง
ในความคิดเห็นของผมนะฮะณปัจจุบันเนี่ย ผลผลิตยางที่ออกสู่ตลาดกับความต้องการใช้เนี่ยมันยังค่อนข้างจะสมดุลอยู่
ครับ
คือยางไม่ล้นตลาด
อืม
โดยหลักการแล้วราคามันไม่ควรลงมากถึงระดับนี้
อืม
ไอ้นี่คือเหตุและผลโดยพื้นฐานแต่ที่มันลงเนี่ย
อืม
ถามว่าจะเป็นไปอย่างนี้อีกนานไหม คำตอบของผมก็คือว่าขึ้นอยู่กับ มาตรการแล้วก็ความร่วมมือของภาครัฐ
ครับ
เอกชนแล้วก็เกษตรกร
ครับ
ของประเทศไทยเรา
ครับ
ที่จะต้องร่วมมือกันผนึกกำลังที่จะ แก้ปัญหานี้
ครับ
ยกตัวอย่างว่า ถ้าเรากำหนดว่าราคาขั้นต่ำที่เกษตรกรควรจะได้รับเป็นเท่าไหร่
อืม
แล้วก็รัฐนี่ จะต้องเข้ามา หาวิธีการที่จะ
ครับ
ค้ำไม่ให้ราคาต่ำกว่าระดับนั้น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าเงินทุนที่จะให้สถาบันเกษตรกรเนี่ย
อืม
ซื้อยางเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อรอการขาย
ครับ ครับ
ในช่วงหน้าแล้งเนี่ย
ครับ
ผมมีความเชื่อมั่นว่าราคายางพาราเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นในระดับหนึ่ง
ครับ
ในช่วงอีก 2-3 เดือนข้างหน้าหรือว่าในช่วงหน้าแล้งที่จะถึงนะครับ
ครับขอบพระคุณ ครับผมขอบพระคุณนะคำถามที่2ครับเชิญครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
เชิญ ครับเชิญฮะคำถามที่2ครับเชิญครับ
ค่ะ ก็จะสอบถามว่าพันยางนะคะ251กับ600ค่ะ ถ้าปลูกในเขตลำพูนและพื้นที่ราบ พันธุ์ไหนจะเหมาะสมค่ะ
ครับไปที่ผู้ใหญ่เพิกครับน่าจะมีความชำนาญการครับ
ถ้าให้ดีที่สุดนะครับ ดินเนี่ยมันมีชุดดินอยู่แล้วทั้งประเทศ กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมี เพราะฉะนั้นเกษตรกรวันนี้ต้องเป็นเกษตรกรที่พัฒนาขึ้นก็คือ ต้องเช็คดินสวนตัวเองเลย
อืม
วิธีเช็คที่ง่ายที่สุดก็คือพัฒนาที่ดิน
อืม
ผมตั้งต่อเนี่ยดินลำพูนเนี่ยบางทีแปลงติดกันเนี่ยมันคนละเนื้อดินเลย
ครับ
นะครับ ต้องเช็คสภาพดินเราเลยว่า หน้าดินเราลึกเท่าไหร่ มีดินดานไหม
ครับปลูกอยู่ที่อำเภออะไรนะฮะอำเภออะไร
นะครับ
อำเภอลี้ค่ะ
ครับ อำเภออะไรนะฮะ
อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ
อ๋อที่ลำพูนก็มีอุตสาหกรรมนะฮะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมมีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับ
ค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะฮะแหมถือว่าเป็นมิติที่ดีนะฮะที่สิ่งที่เราสะท้อนบอกเราเสวนาวันนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยนั้นที่ดูรายการอยู่นะครับยกโทรศัพท์มาครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราเหลืออีกเบรกนะฮะมาพูดคุยกันนะครับกับปัญหาแล้วก็ในเรื่องราวของวิกฤตในเรื่องของยางพาราครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับกลับมาครับ